ถ้าพูดถึง ต้นมะม่วงป่านะครับ ที่พบเจอในปัจจุบันนี้ก็โดยเฉพาะขึ้นตามป่าที่เป็น ป่าภูเขานะครับเป็นลักษณะป่าดงดิบแล้งนะครับ มักจะพบเจอต้นที่หลงเหลือนี่มองไป มีความสูงแล้วก็ใหญ่นะครับเช่นเดียวกับต้นมะม่วงป่าที่อยู่ข้างหน้าผมต้นนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีความปราวตรงสูง มองไปก็เด่นเป็นพิเศษในบริเวณจุดนี้นะครับ โดยที่จริงตัวนี้ก็เป็นลักษณะป่าผลัดใบป่าโคกนะครับ แต่ต้นนี้ก็พิเศษตรงที่เป็นต้นมะม่วงป่า ที่มีความ ปราวตรง สูง เรียกได้ว่า เกิน 20 เมตรนะครับ ก็อยู่ใน ความสูงที่ประมาณสัก สูสี 25 เมตรนะครับ จากโคนต้นถึงปลายนะครับ เป็นจุดเด่นจึง เผยแพร่ เอาให้ชมเก็บไว้นะครับ ต้นนี้ไม่ใช่ต้นมะม่วงป่าที่มีความสูงแล้วก็ใหญ่ที่สุดนะครับต้นนี้ก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความสูงนะครับ แต่ต้นที่มีขนาดที่ใหญ่แล้วก็สูงกว่านี้ก็ มี ขนาดที่ใหญ่สูงกว่านี้ พอสมควรนะครับ ก็เป็นหนึ่งที่ไม้ที่ยังหลงเหลือที่ให้ความสูงใหญ่นะครับโดยเฉพาะเกิดป่า ลักษณะที่เป็นดงตามภูเขานะครับ ก็เป็นเรือนยอดโครงสร้าง ด้านบนของต้นมะม่วงป่าต้นนี้นะครับ ถ้าพบเจอส่วนมากถ้าเกิดตามป่าเบญจพรรณป่าผลัดใบป่าเต็งรังนี่ก็มีความปราวตรงอยู่แล้วนะครับไม้ชนิดนี้ แต่ก็จะหาต้นที่สูง ขนาดใหญ่นั้นก็จะ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ ข้างล่างก็เต็มไปด้วย ต้น ลูกของมะม่วงป่านะครับ ต้นขนาดเล็ก เต็มไปหมดนะครับไม่ใช่ว่าเป็นผลพวงของ ผล มะม่วงนะครับ สุกที่มันร่วง หล่นลงสู่พื้นดินได้น้ำฝนก็จะ เกิดเป็นต้นกล้าขึ้นมาให้เห็นในลักษณะเช่นนี้นะครับ มะม่วงป่า ในลักษณะเช่นนี้ก็เนื้อไม้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับนำไปก่อสร้างปลูกสร้างบ้านเรือนทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แก่นก็จะมีความสีสันออกโทนน้ำตาล ออกคล้ำๆนะครับ มีความสวยงามนะครับ ความทนทานแข็งแรงนั้นก็ สามารถที่จะทำเป็น ไม้พื้นบ้านได้ไม้โครงสร้างต่างๆได้นะครับ แต่อาจจะไม่ทนในลักษณะที่ไปฝังเป็นเสาลงดินนะครับ แต่ถ้าอยู่ด้านบน อยู่ ไม่ได้สัมผัสกับ แดดฝนมากจนเกินไปนี่ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้ดีนะครับ นี่ก็เป็นต้นมะม่วงป่า ที่มีความ สูงขนาดใหญ่ ได้นำมาเผยแพร่เอาให้ชมนะครับ